สวัสดีค่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ทักทายหลังเลขออกแล้ว
ครับ
ป้านจัน เห็นลอตเตอรี่อาจารย์ส่งไม่ได้ไล่ไหม
ครับ
มีแต่เลข50ท่านนี่
ครับก็โชคมานได้ยิ้มในหัวอยู่ครับเมื่อวานนี่ครับ
ป้านเลขอันนี้มันเลขอีหยังคือสิทุ่มซื้อหลายกระดอกกระเดียน่ะ
ก็ถือว่า เพราะว่าผมเป็นเลขมากนะครับเพราะว่าเลขกัน ผมคำนวณออกมาแล้วนะครับผมก็เลยมามักไปที่ ตอนแรกนะครับ5995 5005นะครับ แล้วอยู่ต่อมานะครับบัดนี้พอดีผมก็เลย เอาซื้อเลยซื้อ4994กับ04มากัน หลังจากผมซื้อตัวนั้นมาแล้วฝันดีบัดผมก็เลยว่ามันสิเข้าตัวหลัง ผมเลยกลับมาเรียน ใต้ดิน40 440ทั้งที่นะแม่
ค่ะ
ทั้ง49แล้วก็ทั้ง มุดดินแจ้นนั่นบ่ได้บ้านผม50กับ59
ค่ะ
เลย แต่เอกชนก็เลยบ่ผ่านนะครับผมก็เลยบ่ได้ทางเอกชนก็ได้แต่ลอตเตอรี่ที่ส่งให้เบิ่งนะครับ
มันจวนเจียนมือแล้วแม่นบ่
แม่นครับเพราะว่าผม5995กับ5005นี่ผมที่เอาไว้ตั้งแต่ต้นงวดแต่ลอตเตอรี่ออกมาใหม่ ผมนี่ไว้
ป้าน
ดังนั้นเพราะว่าผมอยากว่าการคำนวณของผมผมอยากมาเน้นหนักอยู่ที่ข้างล่างนะครับ
หมายถึง
เพราะว่าหนึ่งเขาต้อง สนับสนุน สลากกินแบ่งเพิ่นนะครับ
รัฐบาลไทยเนาะ
แล้วก็หรือ
สนับสนุน
เขามาเล่นเขามาทาง มุดดินแจนจังซี่มันก็มุดบ่ได้เนื่องจาก เขาโครงการคนละเครื่องแน่นั่นโน่นนี่แน่นะครับ
เอกชนสนอกเพิ่นเอิ้นเอกชน
ครับ
บัดนี้
ก็เลย
ก็เลยว่าได้แต่ลอตเตอรี่เนาะอาจารย์เนาะ
ผมก็เลย ครับผมก็เลยอยากมา
สนับสนุนรัฐบาลไทย
เน้นหนักไปทางข้างล่างครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะ
ครับ
ล่างของอาจารย์ก็เข้าที่50เมื่อวานนี้ ไทยก็เข้าลาวมื้อนี้เข้าอีกเด้อมื้อนี้ปังๆเด้อค่ะทั้งลาวทั้งไทยเนาะงวดวันที่1มีนา2568นี่ก็ขอให้ปังๆอีกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอความฝันก่อนก็เอาไปก่อนเนาะค่ะให้ เป็นอีหยังเนี่ยอาจารย์เป็นเลขล่างบ่อาจารย์กว่านี้
ผมที่ให้ไอ้เลขวิ่งสูตรดั้งเดิมหน่อยไหมที่จำได้ว่าที่เคยผมว่าที่เคยคล้องจำเลขวิ่ง2 ปีไม่หลุดเนี่ยแม่
อืม จ้ะ
เดี๋ยวเขาเรียก
ปีนั้นเข้าดีเนาะอาจารย์เนาะปีแรกที่เฮ็ดคลิปอาจารย์ปี6อีหยังอ่ะปี66เนาะ
งานครับ
เฮ็ดคลิปกัน
65 66ว่ะ
จ้ะ
65แล้ว66 2 ปีนะ
66ค่ะ
มาหาโจนี่คือ66 65ผมอยู่ช่องอื่น
66 จ้ะ จ้ะ
นะครับเพิ่นก็ติดตามผม มาตลอด หลายๆช่องตอนนั้น แต่ผมมาลงอยู่ช่องโจนี่คือปี66
ค่ะอาจารย์ คือว่าสูตรนี้อาจารย์สิให้ตารางแม่นบ่ค่ะอาจารย์ก่อนเนาะ
ครับผมจะให้สูตรเลขวิ่ง 2 ปีนะวิ่งบนล่างนะก่อน
จ้ะ
อีกชุดหนึ่งวิ่งบนล่าง
อันนี้
ไม่ปักหลัก
เดี๋ยวเด้ออันนี้วิ่งยังมื้อนี้วิ่งบนหรือวิ่งล่างอาจารย์มื้อนี้
บ่ครับคือผมจะให้วิ่งบนวิ่งล่าง วิ่งบนล่าง
ค่ะ
ไปก่อนอีกชุดหนึ่งให้เพิ่นจับตามองเบิ่งผมบ่ชุดนั้นผมสิบ่ประกบคู่
ค่ะ ค่ะ เอาทั้งบนวิ่งบนล่างมาก่อนติ
ครับประกบคู่ให้มื้อนี้นะครับ
จ้ะ ได้ค่ะอาจารย์เอาวิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะงวดนี้
ครับ
แต่ว่าล่างก็สิต่างหากจังซี่แม่นบ่
สูตรเดิมวิ่งบนล่างสูตรเดิม
จ้ะ
5 กับ 1ครับสูตรนั้นนะครับ
บนล่าง5กับ 1 เนาะอาจารย์เนาะ5กับ1ค่ะ
ครับวิ่งบนล่าง ครับนั่นคือสูตรเก่าสูตรเดิมผม แต่ผมบ่จับคู่สูตรนั่นนะครับมื้อนี้ผมจะปล่อยให้วิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อ๋อมื้อนี้วิ่งล่างอย่างเดียวบ่
ครับนี่ประกบคู่ครับ
อันนี้บนล่างก็คือ 51เนาะ
แต่ก็ คือแผนไปเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งไปเป็นแนวทางก่อนตอนนั้นน้ำกันก็ได้
อ๋อเข้าใจแล้วเอาบัดนี้วิ่งล่างเนาะค่ะวิ่งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับวิ่งล่าง
วิ่งล่างค่ะ
2 กับ 1
2 2 รอง 1บ่อาจารย์หรือไง หรือว่าไปนำกัน
ครับเด่น 2เด่น2กับ1แต่เด่น1รอง2
เด่น1รอง2เน้นเน้นเน้นก็คือ1แม่นบ่
ครับ แม่นครับแม่น
เด่นที่1ขีดเส้นใต้ตัวแดงเนาะค่ะ1
ครับ
อ่ะ บัดนี้อันนั้น
จับคู่นะครับ
จับคู่ค่ะอาจารย์มากค่ะ
81 82
81 82ค่ะ
91 92
91 92ค่ะ
ครับกันที่21 98
นะคะ ตัวกันเนาะค่ะ กัน 21กับ98
ครับ
98มันสิออกอยู่บ่อาจารย์ตัวกัน
เพราะว่าผมกันไว้เพราะว่าเนาะโดยที่ผมประกบคู่นี่คือมันมีเลขแค่4ตัวที่ผมประกบคู่
ค่ะ
มี8มี9มี2มี1นี่คือผมหมุนกันได้นี่นะครับผมเลยกันไว้ แต่ที่แน่ๆก็คือ4คู่เลยล่ะ4คู่บ่กันนะ
ค่ะ
แต่ผมสิเรียนให้ที่81กับ92
เน้นที่81บ่ค่ะเน้นที่81กับ92บ่ค่ะ
ครับ
81เนาะค่ะกับ92แล้วก็วิ่งบนล่างเนาะค่ะ
ครับ
วิ่งบนวิ่งล่างก็คือ5กับ1นี่เน้นตัวใดคะอาจารย์บนล่างนี่
ตัวนี้เอาไว้ก่อนครับผมบ่ทันละเอียดปานใด
อ๋อเอาให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ
ครับให้เบิ่งไปก่อนเพิ่นเคยถามที่ทางอื่นช่องอื่นนั่นสูตรดั้งเดิมสูตร2 ปีบ่หลุดนะ
จ้ะ
คือได้หากับ1งวดว่าหันพลาดครับแต่9กับ2
อันนี้ก็แนวทาง
เพราะว่า3งวดตั้งปีใหม่มานี่เขามาพลาดงวดว่าหันน่ะงวดที่ผ่านมา
ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อ FC อันนี้ อาจารย์ขออนุญาตทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งอ่ะอาจารย์หนุ่มเมืองยศ1 มีนาคม 2568แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ วิ่งบนล่างเนาะค่ะมี5กับ1อันนี้อาจารย์ยังบ่เน้นเนาะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปดูก่อน ส่วนวิ่งล่างเนาะค่ะมี2กับ1เน้นที่1นะคะ2ตัวจับคู่มี81 82 91 92เน้นที่81แล้วก็92ตัวกันเนาะค่ะตัวกันก็มี21กับ98เนาะค่ะ98นี่เป็นเลขเพิ่นปิดอยู่ตลอดเนาะ อันอยู่ตลอดเป็นเลขอีหยังก็บ่รู้81กับ95 59แม่จันเนาะ
ครับแม่นครับ
อันนี้ก็แนวทางรัฐบาลไทยเดี๋ยวรอความฝันจันหนุ่มเมืองยศกันเด้อ ว่าอาจารย์ฝันดีจังไหนเนาะค่ะว่าเสี่ยงตัวใดฝันดี จังตามก็ได้เนาะค่ะอันนี้เอาไปเบิ่งก่อนให้ก่อนเดี๋ยวจะหาไปว่าไปลอกเลียนแบบคนอื่นเนาะอาจารย์เนาะ ต่องวดเลยสั่นเมื่อคืนนั่งเฮ็ดเบิดคืนบ่ค่ะอาจารย์
มื้อฮอดตอนประมาณ5 ทุ่มคืนง่วงบ่ไหว
<laughs>
เลยได้แต่ข้างล่างก้อนข้างบนก็ เล่ากันครับเดี๋ยวให้พักสมองหน่อยนึงเดี๋ยวติดต่อเนื่องให้ คลิปต่อไป
เนาะ
นะครับ
คันผู้ใดอยากได้เบอร์โทรอาจารย์ก็จังว่ากันเนาะ เบิ่งไปก่อนก็ได้เลขเข้าเลขหยังก็ โทรมาอ่อนแม่นก็ได้หรืองวดหน้าเสโชตัวเลขก็จังว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ เอ้ยให้เสโทรเบอร์โทรศัพท์ซั่นดอกโอ๊ย เว้าผิดอีกแล้ว บ่หวงมันบ่อาจารย์เบอร์โทรอะ
บ่ครับผมให้อยู่ทุกช่องอยู่แต่ว่าบ่สายก็ยังบ่ว่างแต่เดี๋ยวนี้ก็ยัง
บ่
เลยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บขึ้นเรื่อย
สาย อ๋อเบอร์โทรเพิ่นเข้ามาเนาะเพอเลขอาจารย์เข้ารัฐบาลไทยเนาะค่ะแล้วก็ลาวพัฒนาก็เข้าทั้ง4โตในงวดวันที่วันศุกร์ที่ผ่านมาล่าสุดนั้น บัดนี้รัฐบาลไทยก็เข้าอีกที่
ครับ
50มันก็สมควรสายบ่ว่างอยู่ดอกค่ะเนาะ ใครอยากได้เบอร์แนวทางหรือเบอร์โทรอาจารย์หนุ่มเมืองยศอยากคุยเป็นการส่วนตัวก็ บอกได้อยู่โทรมาหาแอดก่อนก็ได้เนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาเบอร์ให้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เบอร์เก่าอยู่บ่นี่อาจารย์หรือว่าเปลี่ยนเบอร์ใหม่
เบอร์เก้าครับ
เบอร์เก่า เวลาใหม่เนาะค่ะ
ครับ
เบอร์เก่าคนเดิม บ่คืออันนั้นอิหยังก็อาจารย์เอกคนเดิมเด้ อาจารย์เอกคนเดิมเพราะนั้นตะกี้เพิ่นเป็นอาจารย์เอกเมืองเลยเนาะ
ครับผมรู้ประวัติเพิ่น
<laughs> อันนี้ก็ <laughs> เป็นเพื่อนกันเนาะรู้จักกันก็เป็นธรรมดา ค่ะ
มื้อเช้าผมก็คุยกันโทรหาผมคุยกันอยู่เขา
บอก เนาะ เอาอาจารย์ได้เวลาที่อาจารย์อวยพรให้ FC ช่องโจพารวยถือเลขนะคะอาจารย์
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ลง ข้างล่างให้พี่น้องไป หาจับลอตเตอรี่ไปก่อนนะครับ งวดนี้ก็ขอให้พี่น้องแฟนคลับ FC ของผมนะครับจงโชคดีโชคหมานทุกผู้ทุกคนนะครับให้ได้ยิ้มได้หัวกันทั่วหน้านะครับ และขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับแฟนคลับ FC นะครับที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ2-3 ปีนะผมอยู่ในวงการอยู่นะครับ ที่ออกสื่อให้พี่น้องได้รู้จักนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆขอลงไว้ท่านนี้ก่อนนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้า เจอกันหวยลาวนะครับรัฐบาลเนี่ยความโค้งมันว่า
<laughs> รัฐบาลเพื่อนบ้าน
โอ้ยผมก็หลงปากเลย
แนวทางเพื่อนบ้าน
เที่ยวลาวนำกันมาแรงครับโซ่มันมานน้ำกันมาแรงครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขออนุญาตปิดคลิปอาจารย์ก่อนอาจารย์ปิดคลิปให้จักบาทปิดอันนั้นให้จักบาทเนี่ย เดี๋ยวจังโทรใหม่ อันนั้น FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องเดี๋ยวเด้อสิเอาเอกสารเก่าของอาจารย์ให้เบิ่งเนาะค่ะ เอกสารอาจารย์หนุ่มเมืองยศอยู่ไสเนาะบัดนี้ เฮาคือบ่เห็นล่ะบัดนี้ รัฐบาลไทยเห็นไหม ว่าอั่นเอาของเก่าให้เบิ่งนำแน่แอดมา เมื่อวานนี่ก็ยังอัน นั้นอยู่ไหม เมื่อวานนี่ก็ยังอันอิหยังก่อน เมื่อวานยังเอาให้สรุปตัวเลขแนวทางที่เข้าอยู่ไหมคะ ไปใส่ล่ะ เวลาหาก็คือบ่อยากเจอแท้ ลาวของปู่อรุณเนาะค่ะ ลาวของหลวงปู่อรุณนี่ ปู่ว่ามันช่วงนี้มันบ่เข้า ปู่ว่าขอพักยกจักยกก่อนซั่น ทั้งปู่ก็บ่ฝันพร้อมเนาะค่ะ ลาวปู่อรุณ ขอพักยกก่อนว่าซั่น บ่ทันได้ฝันอยู่เนาะค่ะ หลวงปู่บ่ฝันก็เลย เอ้า ว่าหันสิดึงออกมาแล้ว มันหลุดมืออีกแล้ว ปู่ว่าพักก่อนว่าซั่น เดี๋ยวรอความฝันก่อนเนาะค่ะ ของปู่นี่เป็นความฝันสิแม่นเนาะ ปู่อรุณ ลาวเพิ่นน่ะ แต่ว่าคันถ้าบ่ทันฝันก็คือว่าน่ะเนาะ ปู่ก็ให้ไป เอฟซี คันให้ไปแล้วมันบ่เข้า ปู่ก็รู้สึกบ่สบายใจคือกัน ถ้าให้มาแล้วเข้าดีก็มีคนผู้ให้ก็มีกำลังใจที่สิให้เนาะค่ะ อันนี้แนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ไทยของอาจารย์หนุ่มเมืองยศนะคะนี่ ของงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เป็นงวดแรกของช่อง โจพารวยนี่ ลงเป็นงวดที่ 1 เนาะค่ะ อันนี้สิเป็นงวดที่ 2 นี่ค่ะ นี่ เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พิจารณาดู เดี๋ยวต้องโค้ง รออีกโค้งก่อน ถ้าเพิ่น อาจารย์เพิ่นฝันดีแล้วค่ะ ฝันดีจังใด ซื้อเลขตัวใดแล้วฝันดี คือจังว่าหั่นเพิ่นเสี่ยงอีหยังเลข 49 กับเลขอีหยังก่อ 49 กับเลข 95 เสี่ยงแล้วบ่ฝัน เพิ่นก็เลยไปซื้อ 04 40 50 มาเสี่ยงเบิ่ง ปรากฏว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นก็เลยทุ่มเอา 50 นะคะ เพิ่นกลับนำ 0550 พร้อมเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา อันนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เลขวิ่งบนวิ่งล่างเนาะค่ะ เลขล่าง เพิ่นให้ 9 กับ 0 งวดนี้ 2 กับ 1 เอ้า อันใดสิมาเนาะค่ะ ระหว่าง 2 กับ 1 แต่ว่าวิ่งล่างเพิ่นเน้นที่ 9 งวดที่ผ่านมา แต่ว่าเลขวิ่งตัวเน้นบ่เข้าเนาะค่ะ เข้าตัวรองเนาะค่ะ เลขวิ่งตัวเน้นไม่เข้า เข้าตัวรอง ส่วนวิ่งล่างงวดนี้มี 2 กับ 1 เนาะค่ะ เน้นที่ 1 เพิ่นเน้นที่ 1 ก็ลองไปเบิ่ง 2 เนาะค่ะ 2 อาจจะมาก็ได้เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่ 5005 เนาะ เป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เอฟซี ทางช่องเสนอเพื่อเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใบไหน ให้เป็นรางวัลที่ 1 เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมาน เฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ